คำทำนายและพยากรณ์ ท่านใดฝันเห็นไม้กวาด ทำนายได้ว่า ในตำรากล่าวไว้ว่า ท่านจะชนะศัตรู ใครก็มาเบียดเบียนท่านไม่ได้ ใครจะมาคิดร้าย อิจฉาให้ร้าย ท่านจะชนะหมด ถ้ายิ่งในฝัน ท่านได้กวาดจนสะอาดเอี่ยม กวาดบ้านจนสะอาดเอี่ยม กวาดอาคารจนสะอาดเอี่ยม กิจการการงานท่านจะรุ่งโรจน์ ใครมาคิดร้าย ท่านใช้ไม้กวาดเนี่ย กวาดสิ่งอัปมงคลออกไป สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ สุขภาพร่างกายจะแข็งแรง เลขเสี่ยงนำโชค ศูนย์ หก แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก สาม ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ